สองสาม
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง MUSIC TWINS นะครับ
Music Twin
วันนี้นะครับพิเศษมากๆนะครับกับการ reaction ชิงช้าสวรรค์ในรอบชิงชนะเลิศนะครับกับโรงเรียนสุดท้าย
ครับ
โรงเรียนศึกษานารีนั่นเองครับต้องบอกเลยว่าวันนี้เรา
อ่า
ดูผ่านไลฟ์สดเลยนะครับเราตื่นเต้นมากๆนะครับ
ตื่นเต้นมากเลย
ก็แบบพอดูแบบ
ครับ
โรงเรียนแรกจบแล้วก็stop แล้วก็เราก็มา reaction
อ่า
อีกโรงเรียนหนึ่งเลยนะครับ
เพื่อให้ทันเพื่อให้แบบท่านผู้ชมได้แบบได้ดูร่วมกันกับเรานะครั่บ
ใช นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้โรงเรียนศึกษานารีนะครับ จะมาด้วยบทเพลงอะไร กี่เพลงแล้วโชว์เป็นแบบไหน
อืม โอเค
นะครับอ่ะมาดูกันเลยครับ อันนี้อะไรอ่ะ นกอ๋อนกที่เราเล่นตอนเด็กๆทุกคน
โอ
อ๋อถึงว่าทำไมมีเสียงน้ก
กินนารีนารี
ข้างหลังทำไมไม่เหมือนเพื่อนนะ อาจจะเป็นตัวเอกเนาะตัวเด่น เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะเอกลักษณ์ของ อ๋อพาน
พันบุญปะ
นับละนับละนับละ จับแล้วทุกคนถึงว่าเนาะไม่เหมือนเพื่อน
ว้าว
เอ้าแล้วไปใส่ขาตอนไหนอะ <laughs> ไม่รู้เลย
นั่นสิ
พอเนื้อทอง ว้าว
ลิฟมันใช่เพลงเดียวกับที่ สังขะป่ะเออเออเออจำได้ป่ะ
แค่ตอนขึ้น
ตกหลุม รักเธอเขาแล้วยอมพลีทั้งหมดหัวใจ
โอ้โหร้องสุดมากเลย
ใจ มันหวั่นไหว ทุกครั้งที่เธอมอง มา หากบุญมี และวาสนา นำพา พอเนื้อทองให้เธอจงหันม
ทุกคน สุดยอดมากเลยทุกคน
อง มา
ความเป็นศึกษานารีเนาะ
โอมเสน่ห์เมตตาจงเกิดแก่ฉัน
ผ้าอะไรแบบนี้สุดยอด วู้
หญิงสาวนับร้อยนับพันทายาได้ แล้ว ให้ฉันงามดังนางบุษบา ดวงตาสุขใสดังจันทร์ฉายชายเห็นก็ทน
คือ คน
ไม่ได้ รำพึงคิดถึงแต่เพียงหน้าฉัน
ที่แสดงเป็นตัวเอกเนาะเขาจะต้องมาเต้นเก่งมากนะเขาจะต้องมีทักษะแบบ
ข้าวอยู่ในคอก็ให้
เนาะ มากกว่าเพื่อนอ่ะถึงได้คัดมาเพราะว่าดูแล้วแบบลักษณะการเต้นลักษณะการอะไร
ลืมกลืนให้นอนสะอื้นคิดถึง ทุกคืนวันโอมจงรักและมีแค่ฉัน
สุดยอด
อย่าได้ เปลี่ยนใจ
เอาสิ
ยังไงความเป็นศึกษานารีเนาะทุกคนหยดสุดท้ายจริงๆวันนี้
โอมเสน่ห์เมตตาจงเกิดแก่ฉัน
โอ้โหสวยเนาะ วันนี้สวยทุกคนเลย
หญิงสาวนับร้อยนับพันทายาได้
ต้นเทียนดูแบบว่ามั่นใจมากเลยนะวันเนี้ย
ให้ฉันงามดังนางบุษบา ดวงตาสุขใสดังจันทร์ฉายชายเห็นก็ทนไม่ได้รำพึงคิดถึงแต่เพียงหน้าฉันข้าวอยู่ในคอก็ให้
เนาะ เรื่องร้องเราไม่ห่วงเลยอะทุกคน
ลืมกลืนให้นอนสะอื้นคิดถึงทุกคืนวันโอมจงรักและมีแค่ฉัน
ทุกคน ลำนี้สวยมากทุกคน
อย่าได
ต้นเทียนสว้ยมาก
เปลี่ยนใจ
เผาเหรอ นี่ไฟจริงปะ
ปุโรหิตสิทธิอาฆาตชีวิน
จริง
จริง
กินรีแต่นางนี้ยังไม่ถึงที่สิ้นชีวา
บูชาไฟบูไอ้นั่นปะบูชายันปะ
เมื่อนั้นมโนราทูลขอปีกหางมาสวมใส่ รายรำทูลถวายเสด็จให้ตายใจเทียบกองไฟบินจรหนีกลับเมือง
น้องคนที่เป็นกินรีเนาะ
ต้องเก่งมากเลยนะ
มีทักษะมากเลยอ่ะ แล้วอารมณ์เนาะท่าทางอะไรทุกอย่างดูแบบ
อืมดูโฟลว์มากเลย
งดงามดูสวยมาก บินหนีแล้วไปแล้ว เปลี่ยนเพลงแล้วเนาะ ความเป็นศึกษานารี มาอะไรสามชายมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเพลงแรกนะครับจะ เขาเรียกว่าจะ
สามารถปูเรื่องราว
มาเชื่อมกับเพลง2ได้หรือไม่นะครับแล้วก็จะเชื่อมในลักษณะแบบไหน มาดูกัน
ฉันยังยึดมั่นชีวิตฉันเหมือนช่อมาลัย ถนอมกายใจ ไม่ว่าใครตีตราว่าร้ายให้เราเป็นดัง
แดน
มาลัยสามชายร้อยเรียงวุ่นวายผูกไว้ด้วยเสน่หา รักบริสุทธิ์กลับถูกยามให้ความต้อยต่ำรักมีแต่ช้ำไม่อาจหวังให้ใครเมตตา หนทางยังไกล ใจภาวนา
เมื่อสุดท้ายของต้นเพลงเนาะ
ฉันต้องฟันฝ่าไม่ว่าใครเขามาย่ำยี ไม่ยอมมัวมอ
เก่งปะ
งแม้
เข้าใจยังว่า ทำไมเขาถึงเลือกกินนารีคนนี้มา
ฉันยังมั่นคงซื่อตรงทนงศักดิ์ศรี ไม่ยอมแพ้พ่ายดำรงไว้ให้พ้นราคี
นิดนึงไม่เป็นไร
ขอ ยึดมั่นความดีพาชีวิตก้าวผ่านพ้นไป
ภูมิใจจัง พุทธ ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ ตัวอะไร นก โอ้โหรีบเล่นหมดเลยรีบ ทุกอย่าง เก่งจริงทุกคน
แม
แล้วดูปีก้
ใจจะนิ่งกับลมฝน
สวยขนาดเนี้ย แล้วดูจัดแบบว่า position จัดอะไรต่างๆทุกคน
ที่ยัง กระหน่ำแม้แสงตะวันยังไม่ทอลงมาเสียที หวังเพียงสักวัน สิ้นกรรมที่ มี มาลัยช่อนี้จะได้บริสุทธิ์ งดงา
ทุกคน
เรียกทุกคน
ม
มันใส่สุดแล้วอะเราไม่รู้ว่าจะคือเราวันนี้เราแบบสบายใจเนาะที่จะดูโชว์แต่ละโรงเรียนโดยเฉพาะโรงเรียนศึกษานารี
หวังเพี
ต้นเทียนคือ ร้องโคตรดีอ่ะ
ยงสักวัน สิ้นกรรมที่ มี มาลัยช่อนี้
อื้อหือ
จะได้บริสุทธิ์ งดงาม
มันมีความสุขที่ได้ชดดูเนาะ เรารู้สึกว่าวันนี้คือแบบ ทุกคนทุกทีม โดยเฉพาะศึกษานารีทำเต็มที่จริงๆนะครับ
อืม
จบไปแล้วนะครับกับโรงเรียนศึกษานารีนะครับ ก็ พูดถึง
โรงเรียนศึกษานา
องค์ภาพรวมก่อนนะชอบมาก
อืม
นะครับชอบการต่อเนื่องของเพลงนะครับชอบเสียงของต้นเทียน
อ่า
โดยเฉพาะแดน วันนี้เราให้แดนที่หนึ่ง
ให้เหมือนกัน
โดยเฉพาะคนที่เล่นเป็นกินนารี
อืม
เราต้องบอกเลยว่าน้องคนนี้ไม่ธรรมดาเนาะน้องคนนี้ ถ้าไม่มีศักยภาพไม่มี ความสามารถ
ต้องบอกว่าถ้าไม่มีศักยภาพมากพอด้วยนะถ้ามีศักยภาพปกติ ก็อาจจะ
อาจจะเล่นแบบนี้ไม่ได้เพราะว่าทุกอย่างมันถูกดำเนินไปด้วยตัวกินรีตัวเด่นตัวนี้
อ่า ใช่ใช่
เขาเล่นกับ ทุกอย่างอะท่าทางอะไรก็แล้วแต่ถ้าผิดพลาดเนี่ยมันก็อาจจะทำให้โชว์เนี่ยไม่ราบรื่นได้นะครับเราก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้เรามีความสุขที่ได้ดู
ใช่ ได้ดู ทั้งสามโรงเรียนด้วยนะอืม
ทั้ง3 โรงเรียนโดยเฉพาะโรงเรียนสุดท้ายนี้นะครับกับโรงเรียนศึกษานารี
อิ่มอิ่มดูอิ่มไปหมดเลยเนาะดูอิ่มฟูไปหมดเลยหมายถึงว่าทั้งสามโรงเรียนเนี่ยดูอิ่มฟูไปหมดเลยแล้วก็ทำทุกอย่างได้ดีมาก
คือทุกคนทำออกมาด้วยความมีความด้วยการเขาเรียกว่าได้สิ่งที่มีความสุขที่จะทำแล้วก็อาจจะไม่กดดันเพราะมันเป็นสิ่งสุดท้ายแล้วที่เราจะทิ้งไว้ในบนซีซั่นนี้เพราะมันเป็นรอบชิงชนะเลิศนะครับแล้วก็
อืม ใช่
เป็นกำลังใจนะครับให้กับโรงเรียนนะครับศึกษานารีด้วยนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยเราต้องบอกเลยว่าเราอัดสดๆนะครับกับ ทุกทีม3ทีมวันนี้นะครับแล้ววันนี้อาจจะยังไม่มีการประกาศผลนะครับอาจจะเป็นการประกาศผลในวันต่อไป
อืม อืม
นะครับก็ ฝากติดตามด้วยนะครับเพราะว่าเราจะต้องมาอัดเขาเรียกว่า
ครับ เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นด้วยกันนะ
ลุ้นด้วยกันนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันนะครับกับทั้ง3โรงเรียนครับว่า3โรงเรียนนี้นะครับทั้งสังขะทั้งโยธินบูรณะศึกษานารีนะครับใครจะเป็นแชมป์ชิงช้าสวรรค์
<laughs> ครับผม
2024 ในปีนี้นั่นเองนะครับก็ฝากติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อืม
Subscribe ให้กับช่องของเราด้วย MUSIC TWINS นะครับ
ครับ
ก็ไปละนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ